และวันนี้จะเกิดพิธีทอดถวายพระกฐินพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับของที่สปปลาวเราจะเรียกว่าเจ้ามหาชีวิตครับตอนนี้ผมอยู่ที่นครปากเซแขวงจำปาสักครับไปทอดถวายที่วัดกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักและตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหลวงนครปากเซครับเช้านี้จะเกิดการใส่บาตรทำบุญกันก่อนนะครับแล้วถึงได้อัญเชิญผ้ากฐินเนี่ยไปที่วัดกลางครับและสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับนั่นคือหอพระไตรปิฎกนะครับซึ่งมีความเก่าแก่หลายร้อยปีเลยและบริเวณนี้ก็อยู่ในเขตของมรดกโลกของวัดภูจำปาสักนะครับแล้วก็ที่วัดภูจำปาสักเนี่ยถือได้ว่าเป็นมรดกโลกแห่งที่สองของสปปลาวนะครับที่แรกนั่นคือที่หลวงพระบางครับที่สองคือวัดภูจำปาสักและที่สามคือทุ่งไหหินอยู่ที่แขวงเชียงขวางครับ
วันนี้ก็เป็นวันดีที่ทางสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพได้อัญเชิญภาพพระกฐินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาทอดถวายที่วัดในสปปลาว ซึ่งเราได้เริ่มทอดถวายภาพพระกฐินพระราชทานเนี่ยที่สปปลาวครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยมาทอดถวายที่วัดธาตุหลวงเหนือนครหลวงเวียงจันทร์ สำหรับที่แขวงจำปาสักเนี่ยได้มีการมาทอดถวายผ้าพระกฐินพระราชทานครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งจากท่านคำไตศรีพันดอนท่านอดีตประธานประเทศและอดีตนายกรัฐมนตรีของสปปลาว ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในการพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานเนี่ย ทางสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพก็ได้เริ่มมีการที่จะสร้างหรือบริจาคถาวรวัตถุ เป็นส่วนหนึ่งในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานด้วย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในทุกพิธีถวายผ้าพระกฐิน เราก็จะสร้างถาวรวัตถุอาจจะเป็นหอสงฆ์บ้าง เป็นโรงเรียนบ้างมาโดยตลอด
กิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นทุกปีครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะครับเกิดขึ้นตลอดทั้งอาทิตย์เลยครับตั้งแต่โค้ชทีมชาติไทยนะครับนั่นคือท่านวิทยาเลาหกุลอดีตทีมชาติไทยและเป็นโค้ชและตอนนี้ก็ได้มาสอนให้กับน้องๆเยาวชนที่ปากเซครับร่วมประมาณร้อยกว่าชีวิตด้วยกันแล้วก็ขณะเดียวกันคุณหมอจากสภากาชาดไทยนะฮะได้เข้ามารักษาโรคตาให้กับ ผู้ป่วยผู้ยากไร้ที่นี่เป็นเวลาด้วยกันถึงห้าวันด้วยกันนะครับยกรถผ่าตัดเคลื่อนที่มาที่วัดหลวงนี่เลยครับ แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆที่ให้บริการตรวจสุขภาพที่เมืองจำปาสัก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีโรงพยาบาลห้าสิบพรรษาวชิราลงกรณ์โรงพยาบาลปรินซ์อุบลราชธานี ซึ่งเข้ามาช่วยดูแลรักษาผู้ป่วยแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทางด้านมะเร็ง แล้วก็คุณหมอทางด้านหมอฟันนะฮะเข้ามารักษาโรคฟันฟรีทำฟันให้ฟรีนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะครับเกิดขึ้นตลอดทั้งอาทิตย์เลยครับ และอีกหนึ่งหน่วยงานคือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี ถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยี และขณะเดียวกันก็สอนวิชาชีพนั่นคือซ่อมแปลงรถจักรซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์นั่นเอง กิจกรรมดีๆอย่างนี้มีเยอะแยะมากมายครับแล้วก็เช้าวันที่ ยี่สิบห้า ครับนั่นคือทั้งเมืองนะฮะได้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดเมืองครับเราจะเห็นทั้งคนไทยและคนลาวนะฮะร่วมมือกันโดยสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพและสมาคมลาวไทยเพื่อมิตรภาพครับ
สำหรับในปีนี้เองเนี่ยนะครับก็ได้ตกลงกับทางฝ่ายลาวที่จะกลับมาทอดกฐินพระราชทานถวายที่แขวงจำปาสักครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้ว แล้วก็ได้มาทอดถวายพระกฐินพระราชทานที่วัดพุทธวนารามนะครับหรือวัดเมืองกลาง ซึ่งถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่สิบสอง ก็ระยะเวลา ห้าร้อย กว่าปีแล้วเป็นวัดเก่าแก่เลยซึ่งเป็นวัดหลักของแขวงจำปาสักในอดีตที่ผ่านมา
และข้างหลังนี้เป็นหอพระไตรปิฎกเก่าเป็นหลายร้อยปี แล้วเราจะเห็นว่าณที่แห่งนี้นะฮะเขาไม่บูรณะใหม่แล้วนะไม่สามารถบูรณะใหม่ได้แล้วครับแล้วก็โครงสร้างนี้ยังคงอยู่ไว้เพื่อไม่ให้พังทลายไปมากกว่านี้ครับแล้วก็สิ่งที่ได้เห็นด้านขวานั่นก็คือสิมที่อยู่ที่วัดกลางแล้วก็จะเข้ามาในวันพิธีสำคัญสำคัญก็จะเปิดให้มีการไปกราบไหว้สักการะบูชานะครับแล้วก็ส่วนทางด้านหลังผมเนี่ยจะเรียกว่าหอแจกนะครับในวันศีลสำคัญสำคัญเข้ามาใส่บาตรการทำบุญนะฮะแล้วก็มาฟังธรรมเทศนานะฮะตรงนี้เราจะเรียกว่าหอแจกครับ
นอกจากพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานแล้วทางท่านเจ้าแขวงทางท่านเจ้าเมืองแล้วก็ทางประชาชนในสามหมู่บ้านบริเวณใกล้วัดเนี่ยก็อยากที่จะให้เราช่วยมาปรับปรุงแล้วก็สร้างถนนคอนกรีตเส้นทางที่บริเวณเข้าวัดซึ่งยังมีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรที่ยังทำไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับยังขรุขระอยู่
วิธีการอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วจากอดีตร่วม ยี่สิบ กว่าปีนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันครับเราไปด้วยกันหลายๆแขวงด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสวรรณเขตอัตตปือคำม่วนนครหลวงเวียงจันทร์แขวงเวียงจันทร์และเมื่อปีที่แล้วครับเราก็ไปทอดถวายพระกฐินอยู่ที่แขวงหลวงน้ำทาครับแต่ปีนี้เราอยู่ที่แขวงจำปาสักครับ
ในการนี้ทางสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพเราก็ได้ชวนภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทเอกชนที่อยู่ในเป็นสมาชิกของสมาคมเช่นบริษัทชอการช่างและบริษัทในเครือนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนะครับบริษัทบ้านปูนะครับบริษัทน้ำตาลมิตรผลบริษัทปตท โอ อาร์ นะครับบริษัท ดับเบิลเอ แล้วก็ยังมีอีกหลายบริษัทนะครับ รวมทั้งทางโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยด้วย ก็ได้ร่วมกันบริจาคเงินมาเพื่อซื้อวัสดุสำหรับก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์ ไม่ว่าจะเป็น หินดินทรายรวมทั้งเหล็ก และที่สำคัญทางบริษัท เอส ซี จี ที่อยู่ที่คำม่วนเนี่ยก็ได้บริจาคส่วนหนึ่งนะฮะ ได้บริจาคปูนซีเมนต์มาสำหรับกิจการนี้ด้วย นอกจากนั้นโดยที่ในปีนี้เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา แล้วก็ประจวบกับที่ท่านอดีตประธานประเทศและอดีตนายกรัฐมนตรีลาวนะครับ ท่านคำไตศรีพันดอนก็มีอายุครบร้อยปีด้วย ทางกระทรวงการต่างประเทศก็เลยได้หารือกับทางสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพนะครับ เราก็ได้มีพิธีมอบรถพยาบาล นะครับถึงสองคัน ให้กับโรงพยาบาลนะครับในแขวงจำปาสัก เป็นกรณีพิเศษ รวมทั้งได้มอบเครื่องออกซิเจนสำหรับผลิตออกซิเจนจำนวน สิบ เครื่อง ให้ด้วย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะทางบริษัท ไทยเบเวอเรจก็ยังมอบผ้าห่มที่จะมอบให้ชาวบ้านอีกด้วยประมาณ ห้าร้อย ผืน แล้วก็มีการมาออกร้านขายสินค้าร่วมกันทั้งฝ่ายไทยฝ่ายลาว ก็เป็นทำการทำให้เศรษฐกิจในชุมชนเนี่ยนะฮะคึกคักขึ้น และเมื่อคืนนี้เองนะครับเป็นคืนก่อนที่เราจะมีพิธีถวายผ้าพระกฐินเนี่ยก็มีพิธีมหรสพนะครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ แล้วก็มีนักร้องนะฮะชื่อเสียงดังจากเมืองไทย
จำปาสักปากเซ่ครั
สบายดี
บ สบายดี
สบายดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติครับเพื่อน ทางฝั่งลาวนะครับฝั่งไทยครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงครับลูกหลานวงโป่งล่างบัวอุบลครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล
มาร่วมการแสดงบนเวทีก็มีพี่น้องชาวลาวไปร่วมชมมาก อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพร่วมกับสมาคมลาวไทยเพื่อมิตรภาพได้จัดกันมาอย่างต่อเนื่อง และก็คงจะตัดต่อเนื่องต่อไปครับ
และณวันนี้นะก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะฝนตกมานิดหน่อยแต่เราจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยเข้ามาแบบว่าหลั่งไหลกันเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในปากเซเองหรือว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านแวกนี้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่สปป.ลาวผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นวันบุญวันศีลทุกคนเนี่ยจะเข้ามาแบบเต็มที่กันเลยซึ่งเอาจริงๆวันนี้พายุเข้าฝนตกแต่ว่าแต่ละคนก็เข้ามาแบบว่าไม่ท้อถอยกันเลยฮะเพราะว่าณความสัมพันธ์ของไทยกับลาวเนี่ยนั่นคือการทอดถวายกฐินพระราชทานของเจ้ามหาชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะแล้วก็ เริ่มกันมาร่วม ยี่สิบ ปีนะฮะแล้วก็ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เดินทางมาที่แขวงจำปาสักและที่นี่คือบ้านเมืองกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักครับ